วันนี้เราจะมารีวิวชุดนอนของร้าน UOU UOU Shop กันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดให้ดูเลยนะคะ นี่คือชุดที่เราสั่งมานะคะ แล้วถอดแกะออกมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลย ลักษณะของเนื้อผ้านะคะ ชุดที่เป็นลาย Powerpuff Girl สีขาวอันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อหนา แล้วก็อาจจะสากหน่อยๆนะคะ แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้นะคะ ส่วน My May จะลื่นกว่านิดนึง แต่ก็หนาเหมือนกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะชุดแรกนะคะลาย Powerpuff Girl เราซื้อมา 2 ชุดในราคา 315 บาทนะคะ ที่ร้าน UOU UOU Shop นะคะ Powerpuff Girl นี่ค่ะ แขนยาวพอดีเลยนะคะ ไปที่ชุดต่อไปกันเลยนะคะ ชุดต่อไปนะคะลาย My Melody นะคะ นี่ค่ะ สีชมพูน่ารักนะคะ พอใส่มารู้สึกเนื้อผ้าใช้ได้เหมือนกันนะคะ ร้านนี้ ไม่แพงด้วยค่ะ ดูมาหลายร้านแล้วร้านนี้ถูกสุดเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับการรีวิวร้าน UOU UOU Shop นะคะ อย่าลืมไปช็อปได้ที่ Shopee นะคะ Shopee ค่ะ บ๊ายบาย